AH AutoGarage ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้คุณกำลังจะได้พบกับการผสมผสานที่ไม่ธรรมดา ระหว่างความเร็วระดับซูเปอร์คาร์กับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ เพราะวันนี้เราจะมารีวิว สองพันยี่สิบหก Corvette Motorhome รถมอเตอร์โฮมสุดล้ำที่กำลังสร้างกระแสไปทั่ววงการยานยนต์ในปีนี้ ไม่มีใครคิดว่าเชฟโรเลตจะกล้าแปลงรถสปอร์ตระดับตำนานอย่าง Corvette ให้กลายเป็นรถบ้านแต่พวกเขาก็ทำได้และทำออกมาได้อย่างน่าทึ่งอย่างยิ่ง Corvette Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถบ้านที่ดัดแปลงจากรถสปอร์ต แต่เป็นโปรเจกต์ที่ถูกออกแบบตั้งแต่ต้นโดยทีมดีไซน์และวิศวกรของเชฟโรเลตเพื่อสร้างรถที่มีดีไซน์แบบ Corvette อย่างชัดเจนแต่สามารถรองรับการใช้งานแบบมอเตอร์โฮมได้จริงในชีวิตประจำวัน รูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นไม่แพ้รถซูเปอร์คาร์ด้วยเส้นสายที่แหวกแนวแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Corvette เอาไว้อย่างเต็มที่ ด้านหน้าของตัวรถยังคงใช้ดีไซน์ไฟหน้าทรงเฉียบคมแบบเลดพร้อมกระจังหน้าทรงปากฉลามและฝากระโปรงที่ดูดุดันช่องลมระบายอากาศทำงานจริงช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์และเบรกขณะขับทางไกล เส้นสายตัวรถยังคงให้ความรู้สึกปราดเปรียว เหมือน Corvette รุ่นปกติแต่ถูกดัดแปลงให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมกับการเป็นโมโตโฮมขนาดกลางตัวถังถูกยืดออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในแต่ยังรักษาความสมดุลของดีไซน์ได้อย่างไร้ที่ติ ด้านข้างของรถมีการติดตั้งบานหน้าต่างทรงยาวแบบพาโนรามา พร้อมหลังคาที่สามารถยกขึ้นได้เพื่อเพิ่มเฮดรูมภายในช่วยให้รู้สึกโปร่งโล่งเมื่อตั้งแคมป์ นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติและบันไดเลื่อนไฟฟ้าที่เก็บซ่อนได้ใต้ตัวถัง ด้านท้ายถูกออกแบบใหม่หมดโดยคำนึงถึงการใช้งานจริงเป็นหลักมีไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเต็มแผงพร้อมช่องเก็บสัมภาระและพื้นที่ที่สามารถดึงออกมาเป็นระเบียงเล็กๆสำหรับนั่งจิบกาแฟยามเช้า เมื่อเข้ามาภายในคุณจะเข้าใจทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์โฮมธรรมดา Corvette Motorhome สองพันยี่สิบหก คือบ้านหรูบนล้อขนาดย่อมที่เน้นทั้งดีไซน์ความหรูหราและการใช้วัสดุระดับพรีเมียมพื้นภายในใช้ไม้จริงเคลือบด้านป้องกันรอยขีดข่วนและให้สัมผัสอุ่นเบาะนั่งทั้งหมดหุ้มด้วยหนังนัปป้าแบบเจาะรูเพื่อระบายอากาศและมีระบบทำความร้อนทำความเย็นในตัว บริเวณตอนหน้าที่นั่งคนขับและผู้โดยสารยังคงเอกลักษณ์ของ Corvette เอาไว้ด้วยแดชบอร์ดโค้งล้อมรอบคนขับและพวงมาลัยแบบแบนล่างทรงสปอร์ตด้านหน้ามีจอคู่ขนาด สิบสอง นิ้ว และ สิบห้า นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose แบบ สิบสี่ ลำโพงช่วยเติมเต็มอรรถรสทั้งขณะขับและพักผ่อน ถัดจากห้องโดยสารตอนหน้าจะเป็นโซนพักผ่อน ซึ่งประกอบด้วยโซฟา L-shape ที่สามารถพับปรับเป็นเตียงขนาด queen size ได้ มีจอทีวี โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วซ่อนอยู่ในตู้พร้อมแขนกลไฟฟ้าที่สามารถเลื่อนตามมุมมองได้ ระบบแอร์ภายในแยกเป็น สอง โซนทั้งโซนห้องหน้าและห้องนอนพร้อมระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และฆ่าเชื้อในอากาศด้วยแสง ยู วี ห้องครัวขนาดกระทัดรัดแต่ครบครันด้วยเตาไฟฟ้าคู่ อ่างล้างจานสแตนเลส ตู้เย็นแบบ built-in และเตาอบไมโครเวฟในตัวมีที่เก็บของมากมายทั้งด้านบนและลิ้นชักด้านล่าง วัสดุทั้งหมดเป็นแบบกันรอยทนความร้อนและทำความสะอาดง่าย ห้องน้ำแม้จะมีขนาดไม่ใหญ่มากแต่มีฟังก์ชันครบถ้วนทั้งฝักบัว rain shower กระจกกันน้ำแบบไฟฟ้าที่เปลี่ยนเป็นกระจกฝ้าทันทีเมื่อปิดประตู ระบบท่อระบายน้ำแบบแรงดันช่วยให้ไม่มีน้ำขัง และโถสุขภัณฑ์เป็นระบบดูดสุญญากาศ พร้อมระบบกลิ่นหอมอัตโนมัติ ส่วนห้องนอนหลักอยู่ท้ายรถมีเตียง queen size แบบยกพื้นพร้อมช่องเก็บของด้านล่างผนังหุ้มด้วยหนังเทียมลายคาร์บอนไฟเบอร์ เสริมความสปอร์ตแบบ Corvette มีจอทีวีเพิ่มอีกหนึ่งจอระบบไฟเลดแบบ ambient ปรับโทนได้หลายสีและหน้าต่างทรงสูงเปิดออกได้พร้อมมุ้งในตัว เรื่องสมรรถนะ Corvette Motorhome สองพันยี่สิบหก สร้างความประหลาดใจได้มากเพราะถึงแม้จะเป็นรถบ้านขนาดกลาง แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งความเป็น Corvette เพราะใช้ขุมพลังแบบไฮบริดจากเครื่องยนต์ วี แปด หกจุดสอง ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ทำกำลังรวมได้มากถึง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดขับเคลื่อนล้อหลังเป็นหลักแต่มีโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อในช่วงความเร็วต่ำเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลาประมาณ ห้าจุดสี่ วินาทีถือว่าเร็วที่สุดในบรรดารถบ้านทั้งตลาดตอนนี้ แม้มีน้ำหนักกว่า สาม ตันการควบคุมยังคงทำได้แม่นยำด้วยระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ และพวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันระบบเบรกเป็นแบบคอมโพสิตเซรามิก ช่วยหยุดรถได้แม่นยำแม้ขับลงเขาในระยะเบรกสั้น ระบบพลังงานใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ยี่สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงพร้อมแผงโซลาร์เซลล์กำลัง สองจุดห้า กิโลวัตต์บนหลังคาสามารถใช้งานไฟฟ้าได้ต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม วัน โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จระบบควบคุมพลังงานเชื่อมต่อกับแอปมือถือ ดูสถานะได้เรียลไทม์และตั้งค่าอุณหภูมิแสงหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในจากระยะไกลได้ Corvette Motorhome ยังติดตั้งระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สอง บวกสำหรับการเดินทางระยะไกลรองรับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนและระบบช่วยจอดอัตโนมัติผ่านกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อม เอ ไอ ช่วยจดจำสภาพแวดล้อมจุดจอดประจำของผู้ใช้ ในด้านราคานั้น Corvette Motorhome สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาพื้นฐานประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทหรือราว สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งรวมอุปกรณ์หลักทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดชุดโซล่าห้องโดยสารหรูและระบบความปลอดภัยขั้นสูงแต่หากเลือกแพ็กเกจแต่งเพิ่มเช่น Performance Pack Premium Living Pack หรือ Off Grid Adventure Pack ราคาสูงสุดอาจแตะระดับ สิบห้า ล้านบาทหรือราว สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่สำหรับคนที่มองหารถบ้านที่มีสมรรถนะแบบรถสปอร์ต รูปลักษณ์ไม่เหมือนใคร และพร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความเร็วและสไตล์ Corvette Motorhome สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่เหมือนใครในตลาด ถ้าคุณชอบรีวิวแนวลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่า ถ้าคุณมีงบคุณจะเอา Corvette Motorhome คันนี้ออกเดินทางที่ไหนก่อน นี่คือ AH AutoGarage แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถสุดล้ำคันถัดไปครับ สวัสดีครับ